ตอนนี้SAITAMEสามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง 80 บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น 300 บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ 750 บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME เอาละครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับ SAITAME นะผมใน Resident Evil ภาคที่ 1 ใน part ที่ 5 แล้วนะครับมาเรามาลุยกันต่อหลังจากที่ part ที่แล้วเราตัดที่ห้องนี้เหมือนเดิมนะครับ ห้องนี้นี่เรียกได้ว่า เป็นห้องตัด part เจ้าประจำของเราเลยนะครับ <laughs> ตัด part ห้องนี้บ่อยมาก โอเค ก่อนอื่นเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับผมชั้น 2 นะฮะอย่าลืมพกกุญแจที่เราได้มา part ที่แล้วมาด้วยนะครับ โอเค ไปห้องที่เราเผาแผนที่เลยครับ เผาไม้แล้วเอาแผนที่อ่ะห้องที่เราจุดเตาผิงอ่ะ นะฮะ โอเคพอมาถึงแล้วปุ๊บก็ใช้กุญแจไขห้องข้างๆครับ จัดไป เดี๋ยวเราจะไปเปิด ห้องทางฝั่งนี้ให้หมดเลยนะครับ โอเคตรงนี้มีกลไกนิดนึงเดี๋ยวเราต้องทำการดันไอ้แท่นนี้เข้าไปด้านในนะผม ซึ่งต้องอาศัยความไวนิดนึง และตัวผมก็ไม่ค่อยคล่องซะด้วยสิ <laughs> ก็รอดูครับ ไปตอนแรกดันไปก่อนครับดันไปถึงประมาณบริเวณตรงกลางห้องนะครับนี่ ตรงสี่เหลี่ยมตรงกลางห้องนี่เลย แล้วรีบวิ่งกลับไปนะครับ เพราะถ้าเราช้าปุ๊บเราจะกลายเป็นกล้วยปิ้งทันทีนะครับ โอเค แล้วก็ไปกดปุ่มที่อยู่ฝั่งนี้ โอเคแล้ววิ่งย้อนกลับมา เร็วนะครับต้องไว แล้วก็กลับไปดันอันนี้ต่อ ดันไปให้สุดกำแพงนะครับ รอบนี้ต้องให้สุดกำแพงนะครับแล้วก็วิ่งออก โอเควิ่งอ้อมไป ไปกดปุ่มต่อ คราวนี้เราจะดันไปด้านซ้ายนะครับ ต้องไวนะครับ mission นี้ต้องไวบอกเลย ห้ามช้าเด็ดขาด อุ้ยเนี่ย <laughs> อันเนี้ยผมช้าละ โอเคดันข้างนี้ ไปถึงตรงสี่เหลี่ยมนั่นเลยครับ โอเคทันเวลาพอดี เรียบร้อยทางลับก็ถูกเปิดออกนะครับ ตามนั้น ระเบิดแฟลช1ลูกเก็บมา แล้วก็ถือปืนซะ ติดตั้งระเบิดแฟลชแทน <laughs> ระเบิดเริ่มเยอะเผื่อไว้ดีกว่า เบื่อมีดละมีหลุมอยู่ที่เท้า มองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างล่างนั่นลงไปเลยไหม ก็ต้องลงแล้วครับ เก็บหนังสือมา1เล่ม โอเค หนังสือเล่มสุดท้ายหมายเลข1 โอเคสรุปมันเล่มสุดท้ายหรือเล่มที่หนึ่งเนี่ย <laughs> งงเลย โอเคตรวจสอบหนังสือนะครับ ปุ๊บนี่เราจะได้เหรียญที่อยู่ซ่อนในหนังสือนะครับ โอเค เจออยู่ในหนังสือเล่มสุดท้ายหมายเลข1โอเคแล้วก็มีตรงนี้29พฤศจิกายน1967ผมออกไปไม่ได้ผมลองพยายามทุกทางแล้วผมก็ต้องพบกับความจริงเพียงเดียวที่ว่าผมติดอยู่ในนี้ ผมไปมาทั่วแล้วที่สวนวิจัยที่มีหลอดแก้วขนาดใหญ่เต็มไปด้วย ฟอร์มาลดีไฮด์ และถ้ำมืดเปียกชื้นน่าขนลุกผมต้องทำยังไงดีเนี่ย ทีแรกผมแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยแต่รองเท้าส้นสูงที่ตกอยู่ตรงหน้านั่นมันคุ้นตามากภาพสะท้อนมันออกมาชื่อเดียวที่ผุดขึ้นมาในหัวผมก็คือชื่อของเจสสิก้า เจสสิก้าน่าจะเป็นแฟนมันมั้งครับผมจำไม่ผิด ไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับผมไม่นะผมไม่ยอมหมดหวังหรอกผมจะต้องหวังว่าพวกเขาจะรอด30พฤศจิกายน1967ผมไม่ได้กินหรือดื่มอะไรมา3วันแล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นบ้า ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับผมนะทำไมผมต้องมาตายในสถานที่แบบนี้ด้วยผมหมกมุ่นอยู่กับการออกแบบคฤหาสน์น่าสยดสยองนี่ ผมน่าจะรู้ตัวให้เร็วกว่านี้นะ31พฤศจิกายน1967อุโมงค์ใต้ดินมันช่างมืดแล้วก็ชื้นไปหมด แล้วก็เจอทางตันอีกครั้งแต่ในความมืดมิดนั้นมีบางอย่างสะดุดตาผม ผมเลยใช้ไม้ขีดก็อันสุดท้ายก้านสุดท้ายของผมเนี่ยอย่างระมัดระวังเพื่อดูว่ามันคืออะไรหลุมศพแต่สิ่งที่สลักบนหินนั้นมันคือชื่อของผม จอร์จเทเวอร์ ในขณะนั้นทุกอย่างก็กระจ่างขึ้นไอ้พวกเวรนั่นรู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าผมจะต้องมาตายที่นี่และพวกเขาก็พาผมมาติดกับดัก แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วผมกำลังจะเป็นบ้าทุกอย่างมันเกินการควบคุมเจสสิก้าลิซ่าพ่อขอโทษด้วย เป็นเพราะทิฐิของผมเองที่ทำให้ทุกคนทั้งคู่เนี่ยตกอยู่ในสภาพนี้ ยกโทษให้ผมด้วยพระเจ้าจงรับความตายของผมแลกกับความปลอดภัยของพวกคุณด้วยเถอะ จอร์จเทเวอร์ มีชื่อสลักเอาไว้บนป้ายหลุมศพว่า จอร์จเทเวอร์ มีสวิตช์อยู่กดเลยไหมนี่คือจอร์จเทเวอร์นี่คือเหมือนจะเป็นคนที่ออกแบบคฤหาสน์หลังนี้ขึ้นมานะครับ อัมเบลล่ามันเลยฆ่าปิดปากเพราะว่าไอคนที่ออกแบบมันก็ต้องรู้ทุกซอกทุกมุมของปราสาทถูกไหม ก็เลยจัดการสังหาร ทั้งครอบครัวเลยนะครับนี่อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งได้ยินเสียง <laughs> เสียงแม่งนำมาก่อนเลย โอเคทางนี้แผนที่เก็บมาซะ ชั้น B1 แล้วก็ตรงนี้กระสุนลูกซอง <laughs> สำรวจเจอแต่กล่องลัง โอเค มาอีกหนึ่งกล่อง แล้วก็ตรงนี้ได้ยินเสียงเปิดเข้าไปก่อนเลย <laughs> เห็นไม่เห็นไม่รู้ยิงเข้าไปก่อนครับ แตก ลูกซองไอ้ริชาร์ดนี่มันใช้ดีจริงๆเว้ย สมควรแล้วครับ ที่มันตายเพื่อเราเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอโทษช่วยริชาร์ด เราเสียใจจริงๆที่นายตายไปนะ โอเคก่อนอื่นได้ยินเสียงเดินนั่นไง อยู่หน้านี่หนึ่งตัวเปิด เป่าหัวหายโอเคมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เป่าอีกตัวโอ้ยตัวนี้หัวไม่ขาด โอเคไม่เป็นไร หัวไม่ขาดก็โชคดีไปแต่คงไม่ได้กลับมาในนี้แล้วนะครับก่อนอื่นเราต้องเข้าซอยนี้ก่อน เพื่อปิดไฟนะครับเอ้ยไม่ใช่ปิดไฟเปิดพลังงานแหล่งจ่ายไฟให้กับลิฟต์ ลิฟต์ตัวหลักใช้ได้แล้ว กดใช่ โอเคทีนี้พลังงานก็กลับมาใช้ได้ครับ เดี๋ยวรู้สึกเหมือนตรงนี้เราจะไปโผล่ตรงห้องครัวนะครับที่มันเคยมีลิฟต์แล้วเราไปไม่ได้เมื่อตอน ช่วงสักประมาณ part 1 part 2ไม่แน่ใจนะครับหรือไม่ก็ part 3ประมาณนี้แหละแถวๆนี้ โอเค ตรงนี้ ตรงนั้นมีแม็กปืนพกด้วยแต่ไม่เก็บละเพราะว่า กระเป๋าเต็ม <laughs> แล้วปืนพกก็กระสุนโคตรเหลือ หลังๆเราได้ใช้กระสุนลูกซองมากกว่าแล้วนะครับ นี่คือห้องครัว มีหนึ่งตัว มึงที่อยู่ใน cutscene ใช่ไหม <laughs> ที่มัน cutscene เดินลงมาในครัวน่าจะมันนี่แหละ อุ้ย ตัวนี้ไม่น่าลุก โอเคใช้งานลิฟต์ ไม่ลุกนะโอเค ขึ้นลิฟต์ตัวนี้ไป เดี๋ยวจะมี key item อันหนึ่งให้เราเก็บบนนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นจุดสำคัญที่เราต้องมาอีกจุดหนึ่ง โอเคขึ้นลิฟต์ไป เอาละ มาทางนี้ได้ยินเสียงเดิน มีตรงนี้ตัวหนึ่งเฮ้ยอย่าเป่าหัวซะ <laughs> หัวหายเลย กลายเป็นผีไม่มีหัวเลยนะครับ <laughs> หัวหลุดทันที ลูกซองอลิชาร์ดแม่งถูกมือผมจริงว่ะชอบมากเลย โอเค กระสุนแมกนัมต้องเก็บครับอันนี้ของดีกระสุนลูกซองอีกแล้วโอ้ยสบายช่วงหลังๆนี่ถือลูกซองได้ยาวๆเลยนะครับ ปืนพกแทบจะไม่ได้จับละ โอเคแบตเตอรี่เก็บมานี่แหละเรามาเพื่อสิ่งนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดประตูทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง รู้สึกเหมือนประตูห้องนี้จะไปต่อกับไอ้ห้องที่เรา เก็บหัวลูกศรตอน part แรกเลยนะครับ จะมีประตูบานหนึ่งที่มันล็อกอยู่ก็คือบานนี้แหละ แล้วน่าจะมีซอมบี้อีก2ตัวในห้องนี้แต่ไม่เป็นไรเราหนีก่อน เดี๋ยวเราไปโผล่อีกประตูหนึ่ง ค่อยฆ่ามันตรงนั้นดีกว่าตรงนี้ไกลไป เดี๋ยวผมต้องแวะเอาของไปเก็บก่อนนะครับพวกแบตเตอรี่อะไรเงี้ยพวกนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ เราต้องไปเก็บ item อีกชิ้นหนึ่ง ไม่ดิหลายชิ้นเลย <laughs> หลายชิ้นเลยที่เราต้องไปเก็บไอ้ที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวผมจะเก็บไปก่อนครับอันนี้ที่เราไปเป่านกหวีดเรียกหมา อันนี้ชั้นล่างก็จะเป็นห้อง save อีกห้องหนึ่งที่ ไอริชาร์ดมานอนพักที่เรามาเอายาเซรุ่มให้มันอ่ะ ตรงนี้ โอเคห้องนี้แหละ ห้องนี้ผมก็เคลียร์หมดแล้วนะครับทั้งชั้นบนชั้นล่างเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีพวกซอมบี้มากวนใจเรา โอเค เปิดหีบซะ ที่เราต้องเก็บก็คือไอ้พวกสัญลักษณ์กับกระสุนแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ กระสุนแมกนัมเรามีอีก2แม็กแล้วนะครับ เท่ากับรวมในปืนด้วยก็เป็น3แม็ก สบาย ถ้าได้อีกก็ดีครับ ไม่ได้ก็ผมว่าจริงๆแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะปราบบอสเนี่ย โอเค มือเปล่าอีกรอบนึงครับ ต้องใช้ความคล่องตัวอีกครั้ง ใครกำลังรออยู่ก็ รอดูต่อเนื่องได้เลยนะ ผมน่าจะเล่นต่อเนื่องจนจบนะครับผม จะพยายามไม่ให้ทิ้งทวนทิ้งช่วงอะไร <laughs> พยายามไม่ให้ทิ้งช่วงอะไรนะครับ น่าจะลงทุกวัน ก็ติดตามดูได้ยาวๆ เดี๋ยวรอเล่นครบหมดทุก part ปุ๊บผมน่าจะรวมเป็นยิงยาวให้อีกรอบนึงด้วย โอเค อันนี้ดันไปให้ชิดก่อนครับ ดันไปให้ชิด แล้วก็ดันมาตรงกลาง โอเค ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ด้วย อ้าว ฝั่งนี้ต้องอ้อมอีก <laughs> เอาใหม่ เอาตรงนี้ ดันตรงนี้ไป ให้ชิด แล้วก็เก็บของกันนะครับ ลูกซอง กระสุนลูกซอง กระสุนลูกซองได้เยอะมาก ซึ่งก็ดีแล้วนะครับ เพราะผมใช้เยอะมากเหมือนกัน โอเค เอกสาร จดหมายถึงหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัย เป็นความลับ ถึงหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัย วันที่ 22 กรกฎาคม 1998 ตี 2:13 น.วันที่ X ใกล้มาถึงแล้ว ขั้นตอนการทำตามกระบวนการภายในวันอาทิตย์นี้ ต้องรีบดำเนินการทันที 1. หลอกล่อให้หน่วยสตาร์มาที่คฤหาสน์และเก็บข้อมูลการต่อสู้กับ BOW ที่ปะทะกับหน่วยสตาร์ อ้าว เราโดนล่อมานะครับ 2. รวมตัวอ่อน 2 ตัวจากการกลายพันธุ์ยกเว้นไทแลนด์ให้กำจัดทิ้งซะ 3. ต้องมั่นใจว่าได้ทำลายศูนย์ทดลองอาร์คเล่ รวมถึงทุกคนและสัตว์ทดลองทั้งหมด ปลอมแปลงหลักฐานว่าเป็นอุบัติเหตุ เมื่อกระบวนการทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นแล้วให้รายงานไปยังศูนย์บัญชาการเพื่อรับคำแนะนำต่อไป หากมีเหตุผลที่ ทำให้ไม่สามารถเริ่มกระบวนการได้ทันที ให้รีบติดต่อ หากกรณีฉุกเฉินให้รายงานเบอร์ตรงโดยโทรหมายเลขท้าย 5691 ขอให้โชคดีศูนย์บัญชาการอัมเบลล่าและบริษัทอัมเบลล่า ก็คือแผนที่เราโดนมาติดอยู่ที่คฤหาสน์เนี่ย เป็นแผนของอัมเบลล่าอยู่แล้วนะครับ มันล่อให้พวกหน่วยสตาร์มาที่นี่ ตามนั้นครับ เป็นแผนการที่อัมเบลล่าเตรียมการมาแต่แรกแล้ว โอเค ล่อให้มันหันทางนี้ก่อน แล้วก็ลอดใต้ตัวมันครับ เวลาเราปิดไฟมันจะหันช้ากว่าปกติ แล้วก็หยิบเพชรมาเลย เพชรสีเหลือง รอให้มันหันมาสุดก่อน แล้วก็ลง แล้วก็ลอดใต้ตัวมันไป ขึ้นตรงนี้ ไปเก็บเพชรอีกอันหนึ่งมา เป็นเพชรสีแดงครับ เห็นไหม ถ้าเราไม่เคลียร์กระเป๋าเราก็จะเก็บของไม่ได้นะครับ โอเค ซึ่งประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บอีกชิ้นหนึ่ง ผมเตรียมการมาหมดละ โอเค ทีนี้ก็เข้าประตูทางด้านซ้ายนี้ เดี๋ยวเราจะเจอกับไอ้ ตัวกรงเล็บที่เราไม่ได้ฆ่าเมื่อตอน part แรกๆเลยนะครับ ที่มันลุกขึ้นมาแล้วผมหนีโดนมันตบทีนึงได้มั้ง มี2ตัวนี่ มาแล้วเหรอ1นัด เหมือนมีตัวข้างหลังโอเคจบ โอเคตายเลือดมันไม่ออกออกละ <laughs> เลือดไหลช้าแหมนึกว่ายังไม่ตาย โอเคเรียบร้อยไอ้กรงเล็บถ้าตายแล้วเหมือนจะไม่ลุกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้อึดมากนะครับนัด2นัด ประมาณนี้ โอเคห้องนี้เป็นห้องที่เราเอากุญแจ ที่เราได้จากปอกคอหมามาใส่จำได้ไหม นี่ไง ที่กลไกมันจะมาทับเรา ด้านหลังนี้มีประตูอีกบานหนึ่งนะครับ นี่บานนี้ ใช้กุญแจคฤหาสน์ที่เราได้มาเปิดซะ โอเค ห้องนี้เป็นอีกห้องที่มีประเด็นนะครับแต่ไม่ต้องไปกลัวครับผม ตราบใดที่เราพลิ้วเราก็จะสามารถสู้มันได้ มีเสียงอะไรบางอย่าง มีเสียงมาแล้วเสียงอะไรบางอย่าง นั่นเองงูนั่นเองครับงูยักษ์ <laughs> ที่เราหนีมาเมื่อตอน part แรกๆ ถึงเวลาที่เราต้องบวกกับมันละ รอบนี้ต้องฆ่านะครับหนีไม่ได้ละ1ลบอย่าอยู่กับที่เนี่ยถ้ามันง้างพยายามวิ่งไปเรื่อยๆนะครับหลบได้ออกข้างอะไรเงี้ย วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนทิ้งระยะให้ได้มากๆแล้วค่อยหันมายิง โอเค รู้จักมันแน่ไม่ได้แดก เฮ้ย เอาเหี้ย หางไม่ไปทางนู้นแต่ตัวมาทางนี้เฉยเลย โอเคเรียบร้อย easy ไหมครับ สุดยอด จัดการแบบง่ายๆเพราะลูกซองไอริชาร์จแท้ๆทำให้เรา ทำงานทุกอย่างง่ายไปหมดเลยนะครับ สุดยอด โอเคหมดภาระหน้าที่กับมึงละขอไปเก็บของก่อน อยู่ทางไหนวะ reload ก่อน กันไว้ ทำไมตอนสู้กับงูมันเขาเรียกว่าอะไรประทับปืนช้าจังวะ <laughs> เวลาเจอซอมบี้มันง้างเขาเรียกอะไรประทับปืนไวมาก นี่กว่ามันจะตั้งลำโอ้โหเกือบไปละมึง <laughs> ตรวจสอบซะ อันนี้น่าจะเป็นหมายเลข2ครับหนังสือ มีเหรียญอีกอันหนึ่ง แจ่มเท่านี้เราก็ได้เหรียญมา2อันแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ จากนั้นเราก็ กลับขึ้นไปด้านบน ไป หมดหน้าที่กับห้องนี้ละ <laughs> มาเพื่อยิงงูตายครับแค่นี้แหละ ย้อนกลับทางเดิมครับมาทางไหนก็กลับทางนั้น เดี๋ยวน่าจะมีอีกอย่างให้เราเก็บนะแต่ว่า ผมอาจจะต้องไปเก็บของก่อนว่าของมันเต็มง่ายมากอันนี้คือข้อเสียของการเล่นคริสเลยนะครับเพราะว่า ของมันค่อนข้างจะเต็มง่ายกระเป๋ามันมีแค่6ช่องเองอะ แค่เราใส่ปืนกับกระสุนเงี้ย ปืนอะไรก็ได้อย่างหนึ่งกับกระสุนน่ะ ก็กินไปแล้ว ครึ่งหนึ่งของทั้งหมด เกือบครึ่ง สองช่องอ่ะ ก็เหลือแค่4เองเห็นไหม เก็บ key item ได้แค่4ชิ้น นี่ยังไม่รวมนะ สมมติเราพกยามาด้วยนะ ช่องก็จะเล็กลงไปอีก โอเค กลับทางเดิมที่เราเปิดไว้ มันจะวิ่งวนนิดนึงนะครับ ต้องคอยเก็บของอ่ะ เสียเวลา ตอนนี้ของก็เต็มละ ไอ้พวก เหรียญอะไรพวกเนี้ยยังไม่ได้ใช้นะ ผมเก็บไปก่อน แต่เดี๋ยวเพชรเราได้ใช้ละ เอาไปใช้แลก key item แล้วก็ของใช้มา ยังไงก็ต้องเอาไปด้วยครับเพชร โอเค ทำการเก็บเหรียญไปก่อนนะครับ เหรียญ2อันนี้เดี๋ยวได้ใช้แน่ น่าจะ part หน้านี่แหละ โอเค ไปต่อ มีอีกหลายหน้าที่ที่เราต้องทำนะครับ ภารกิจเยอะจริงๆ โอเค กลับขึ้นไป เดี๋ยวเราต้องไปที่โถงหลักก่อนนะ ห้องโถงหลัก ก็ออกทางนี้ไป วิ่งวนไปวนมานี่แหละฮะ <laughs> ช่วงนี้เป็นการช่วงแห่งการวิ่งวน แต่ช่วงที่เราวิ่งวนนี่คือเราก็เคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วไง มันก็เลยแบบไม่ยากเท่าไหร่นะ โอเค ตรงนี้ ไอ้ซอมบี้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมันหายไปแล้วนะ ไม่ได้ยินเสียงเดินละ ทุกทีมันจะมีซอมบี้เดินอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เราไม่ได้ฆ่านะครับ ตอนนี้มันหายไปละ ไม่รู้ไปเจอหน่วยสตาร์คนอื่นจัดการหรือเปล่า <laughs> แต่ผมไม่ได้ยิงนะ รู้สึกว่าผมจะไม่ได้ยิงมันเลย มันหายไปเอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปอีกห้องหนึ่งด้านซ้ายนี่ครับ ห้องขวานั่นเราไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ กุญแจไม่ได้ใช้แล้วทิ้งเลย โอเค ทีนี้เราก็ว่าง2ช่อง ก็จัดว่าแจ่ม โอเค อะไรเนี่ย มีอวัยวะบางชนิดอยู่ข้างใน คุณไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นของมนุษย์หรือสัตว์ โอเค หนังสือ มีบางอย่างเขียนด้วยเอาไว้ด้วยลายมือไม่ได้ลงวันที่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่คิดเลยว่าห้องที่ผมออกแบบเพื่อการทดลองมันจะได้ผลขนาดนี้ ผมซ่อนอยู่ที่นี่ได้อย่างปลอดภัยสักพัก เพราะไม่มีใครรู้ความลับหลังรูปวาดนี้ แม้กระทั่งท่านสเปนเซอร์ ภาพวาดของคฤหาสน์มีข้างหลังห้องศิลปะ อยู่ข้างหลังห้องศิลปะ โอเค น่าจะห้องนี้แหละ ที่เรากำลังจะไป ฝั่งนี้ เหล็กเซฟ โอเค ยังไม่เก็บแล้วกัน น่าจะยังไม่ได้ใช้ ไปต่อ ตรงนี้ ห้องนี้แหละที่มันบอกเป็นห้องลับ หลังห้องศิลปะ นี่ไงมึงสินะ เจ้าของบันทึกเมื่อกี้โอเค <laughs> โทษทีว่ะ จัดการมันซะ ได้มีดมาอีกหนึ่งมีดเยอะมากไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้จิ้มหัวใครเลย โอเค เป็นกล่องเครื่องประดับนะผม ทีเนี้ยเราต้องทำการผสมระหว่างเพชรสีแดงกับ ฉุกละเพชรสีแดงกับไอหีบสมบัติอันนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะมี ปริศนาให้เราเล่นนิดนึง โอเค นี่เราต้องเอาชิ้นส่วนมาเรียงนะครับ เดี๋ยวนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะอันนี้นะ อันนี้น่าจะต้องอยู่ข้างล่าง น่าจะแบบนี้นะ หรือเปล่า น่าจะแบบนี้นะไม่รู้ <laughs> ลองมั่วๆไปอันนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะ วางไม่ได้ อะไรวะ ทำไมวางไม่ได้ เดี๋ยวนะมันต้องเป๊ะมากๆเลยถึงจะวางลงไปได้นะครับ หรืออันนี้ผมวางไม่ชิดก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูก่อน แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้อยู่ด้านบนปะ นี่น่าจะแบบนี้นะ ต้องให้มันลงล็อกแบบนี้โอเค ต่อไปก็ เนี่ยจริงๆชิ้นนี้มันอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม แต่มันเหมือนไม่ลงล็อกว่ะหรือว่าผมขยับ ไม่ตรงวะ เดี๋ยวลองแป๊บนึงนะ <laughs> เจอปริศนาเข้าไป ผมว่าน่าจะถูกแล้วนะมันดูลงล็อกแล้วอะแต่ว่ามันแบบ มันน่าจะเหลื่อมๆกันปะ เหลือนี้อันนี้คนอยู่ตรงกลางนะอันนี้ก็ใส่ไม่ได้ ทำไมอย่างนั้นล่ะ หรือผมวางชิ้นนี้ผิด เดี๋ยวนะ <laughs> ต้องลอง มันก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะก็ดูถูกแล้วนะ ก็ไม่น่าใช่มุมอื่นหรืออย่างนี้ นี่ก็ไม่น่าใช่นะ มันดูไม่ลงล็อกกับตัวอื่นอะ อันนี้ ไม่ใช่ละ ไม่น่าใช่มุมนี้องศามันดูไม่ได้เลย ผมว่ามันควรอยู่อย่างเดิมนั่นแหละถูกละแต่อาจจะต้องชิดข้างล่างหน่อยเมื่อกี้อาจจะห่างไปหน่อย แป๊บนึงนะ วางไงวะ อย่างนี้ แล้วก็ชิดข้างล่างหน่อย แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ใส่ด้านข้าง นี่ไงได้ละ แบบนี้ไงถูกต้อง แล้วอันนี้ มันจะอยู่ด้านบนนี้ เดี๋ยวมันต้องมีแบบกลึกลงไปนิดนึงอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ได้ได้ไงวะเนี่ย นี่ได้ละโอเคนี่ไงชิ้นสุดท้ายก็เอาใส่ตรงกลางเลย perfect ผมว่าแล้วผมจำได้อยู่ แต่ผมน่าจะใส่มันเบี้ยวๆนิดนึงโอเคเรียบร้อยได้เข็มกัดมาเข็มกัดที่เป็นกุญแจนะผมสวย กุญแจรูปชุดเกราะ โอเค ซึ่งกุญแจดอกนี้เหมือนจะไขประตูเดียวนะครับ ไปออกไปได้ หมดหน้าที่ตรงนี้ละ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเอาเพชรไปใช้ก่อนแล้วกันเนาะ จะได้เคลียร์กระเป๋าด้วย เดี๋ยวมันจะมีเพชรสีน้ำเงินอีกอันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวแวะเก็บ จริงๆอ่ะเพชรสีน้ำเงินอ่ะ <coughs> ไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้นะครับ แล้วแต่คน แต่ผมไปเก็บให้ดูแล้วกัน คุณจะได้ชั่งใจเอาเองว่าเก็บหรือไม่เก็บดี เพราะยังไงมันก็วิ่งผ่านอยู่แล้วอ่ะ ผมก็เลยเก็บเลยแล้วกัน เราเป็นกระสุนลูกซองเฉยๆอ่ะบอกเลยก็ได้ ก็แล้วแต่คุณครับ ว่าคุณอยากได้ไหม แต่ผมอยากได้ <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะเก็บกระสุนลูกซองมาด้วยนะครับ โอเค ตรงมาตรงนี้ก่อน นี่ไอ้ลูกปั้นที่อยู่ด้านบนมันจะตกลงมานะครับ น่าจะเป็นช่วงท้ายๆเกมหน่อยนะ ช่วงแบบอย่างเงี้ย ช่วงแรกๆมันจะยังไม่ตกลงมานะผม ต้องมาช่วงท้ายๆหน่อย โอเค จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะเข้าห้องด้านข้างนี้นะครับ ตรงนี้ อันนั้นแน่เห็นในตัวกรงเล็บนอนอยู่ไหม มันยังไม่ลุกนะครับ แต่มันกลายเป็นไอ้กรงเล็บแล้วแน่นอน มือเป็นกรงเล็บละ อันแน่ตัวนี้หลบ แม่ โอเค ไม่ต้องสู้ทุกตัวก็ได้ มันหันหลังให้ขนาดนี้แล้ว แล้วก็ปล่อยไปครับ เพราะห้องนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เรามา คงไม่ได้เข้ามาอีกแล้วนะครับ เปลืองกระสุนเปล่าๆ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดครับ โอเค นี่ใช้สีเหลืองก่อน สีเหลืองนี่จำเป็นต้องเอานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้มันเนี่ย เราจะเล่นเกมไม่จบนะครับ เป็น key item แผ่น disc เก็บมาซะ อันนี้ต้องใช้นะครับ ยังไงก็ต้องเอามา ส่วนอีกอันหนึ่ง สีฟ้าที่ใส่ลูกตาด้านขวาเนี่ย เป็นแค่กระสุนลูกซองนะครับ ก็คือถ้าคุณไม่อยากได้กระสุน อยากเล่นแบบไวๆก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอา <laughs> เพราะผมใช้ลูกซองนะครับ เราเป็นพ่อกำนันเราต้องการกระสุนเยอะๆ ซึ่งผมก็ยิงไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 33 นัด เป็น 39 โอ้โห สบาย ยิงล้างยิงผ่านได้เลยนะครับ โอเค นี่ก็ออกไปได้ครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่บริเวณห้อง save ที่ตอนต้น part เลยครับ ห้องนั้นเป็นทุกอย่างของเราจริงๆ โอเค อันแน่เหมือนเดิมอะชึบแม่ไม่ได้แดกกู <laughs> อยู่ตั้งแต่ part 2จนตอนนี้ part 5แล้วยังไม่ได้แดกกูเลย เห็นไหมไอ้กรงเล็บไม่ลุกนะครับ ปล่อยมันนอนต่อไป แต่เราอาจจะผ่านทางนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนจะไม่ผ่านแล้วนะ ไม่เป็นไรปล่อยมันนอนต่อไปนั่นแหละ หรืออาจจะผ่านจำไม่ได้ ไม่น่าจะผ่านแล้วแหละ เราใช้ด้านบนได้แล้วนี่ คงไม่ได้ผ่านละ ปล่อยมันนอนไปนั่นแหละ ดีแล้วเปลืองกระสุน โอเคทำการย้อนกลับไปเลยครับ ขึ้นด้านบนแล้วอ้อมไปที่ห้อง save ใกล้จะจบ part นี้ละ แต่มีภารกิจอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ขอทำอีกนิดนึง แล้วค่อยตัด part ไป เดี๋ยวเราต้องไปห้องที่เราเจอ hunter ครั้งแรกนะผม ที่มันวิ่งไล่ตามเรามาที่มี cutscene อะแล้วเจอ hunter ครั้งแรก ห้องนั้นเลย เราจะเอากุญแจ รูปชุดเกราะเนี่ยไปไขประตูตรงห้องนั้นแหละ แล้วก็ไขแค่ประตูเดียวเองนะ แลกมาหลายอย่างเหมือนกันนะกว่าจะได้ กุญแจดอกนี้มาเพื่อไขประตูนั้นประตูเดียว โอเค วิ่งวนในคฤหาสน์นี่แหละ <laughs> ห้องเนี้ยผ่านบ่อยสุดละ ยังไงก็ต้องเผานะครับ ซอมบี้ห้องเนี้ย ไม่เผานี่แม่งถ้าเจอเป็นกรงเล็บเป็นไรวุ่นวาย โอเคเข้าห้องนี้ครับนี่แหละ ใช้กุญแจ โอเค ไม่ต้องใช้แล้วทิ้งเลยไหม แค่นี้แหละครับ <laughs> ใช้แค่บานนี้บานเดียวจริงๆนะครับ กุญแจรูปชุดเกราะ โอเค cutscene เสียงกรี๊ด
Rebecca!
รีเบคก้างั้นเหรอ
Is she upstairs?
เธออยู่ด้านบน เธอได้อยู่ด้านบนนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยขึ้นไป ก่อนอื่นเราต้องเปิดไฟตรงนี้ก่อน แล้วเก็บของตรงนี้มา นี่สัญลักษณ์ครับผม ต้องมีครับอันนี้ ต้องใช้จริงๆ ส่วนที่เหลือไม่น่ามีอะไรให้แล้ว ไป ไฟไม่ปิดให้ด้วย <laughs> ไม่ได้จ่ายค่าไฟอยู่แล้ว อัมเบลล่ามันรวยครับ ปล่อยมันจ่ายค่าไฟไป เรามีหน้าที่แค่มาเก็บของ แล้วก็กลับไปครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนนะ ผมไปช่วยรีเบคก้าก่อน แล้วค่อยตัด part รีเบคก้าอยู่ชั้นบนนี่แหละ เธอก็วิ่งไปทั่วเลยนะรีเบคก้าเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สุดยอด ผ่านมา2ภาครอดมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับผม แต่อันนี้ไม่ค่อย make sense นะ เดี๋ยวดูแล้วกัน <laughs> ไปห้องนี้ ห้องที่เราเคยมาเอานกหวีดหมา ไม่รู้เธอมาทำอะไรห้องนี้นะครับ มา เอาละครับ hunter โอ้ย โอ้ย ดูกลัวดิ แหมมึงสู้ไทยแลนด์ภาคศูนย์มาแล้วมึงกลัวอะไรเนี่ย <laughs> แค่ hunter มาช่วยเราช่วยเร็ว อุ้ยเกือบโดดใส่กูละ เอ้ยเกือบหัวหาย อุ้ยหัวขาดได้เลยนะเมื่อกี้ที่มันโดดมา ดีนะลั่นทัน โอเครีเบคก้า
Rebecca.
Chris!
คริส
You okay?
เธอโอเค ไหม
I didn't mean to get you worried.
ฉัน ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้
We can't stay here any longer.
นายเป็นห่วงนะ ไม่เป็นไร ก็ดีแล้ว
We have to get to the others and find a way out of here.
เราต้องรีบหาคน อื่นแล้วออกจากที่นี่
You with me?
ไปกับฉันไหม
Yes.
ตกลง
Then I'll go ahead.
งั้นเราจะล่วงหน้าไปก่อน
Until then, Rebecca, you're on your own.
จนถึงตอนนั้นเธอดูแลตัวเองด้วยล่ะ
Stay cool
มีสติ เข้าไว้
and use your better judgment.
ตัดสินใจให้ดีเข้าใจ
Got it?
I can handle myself.
ฉันจะดูแลตัว เองโอเค
Good luck.
โชคดีนะ โอเค เก่งมากรีเบคก้า โอ้จริงๆควรไปกับเรานะวินาทีเนี้ย เผื่อเจออะไรได้คอยช่วย support กัน เราเจ็บรีเบคก้าก็รักษาอะไรเงี้ย ไม่น่าแยกกันแล้วนะผมว่า แยกไปก็ไม่เห็นได้ข้อมูลเหี้ยอะไรมาเลย <laughs> โอเค ห้องนี้ โอเคถึงเวลาตัด part ห้องประจำอีกแล้วห้องนี้กี่ part แล้ววะเนี่ย 3-4 part แล้วมั้งโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ